สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาวิเคราะห์ทองคำกัน ประจำวันที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยการวิเคราะห์นี้จะใช้เทคนิคที่ชื่อว่า Technical Action Analysis คือการใช้สถิติบวกกับสัญญาณตลาด Real Time เพื่อมาเพิ่มโอกาสในการตัดสินใจ เรามาดูรอบสัญญาณทองคำที่เป็น Daily กันนะครับ รอบสัญญาณทองคำที่เป็น Daily ตามระบบของเรานะฮะ ตอนนี้ก็กำลัง confirm ว่าเป็นนะฮะ เป็นรอบสัญญาณฝั่งขาลงหากวันนี้ปิดแท่งแดงที่ต่ำกว่านะครับนะฮะ ก็เป็นการจบรอบก่อนหน้านี้เท่านั้นนะครับ จะต้องรอวันนี้ก่อนเนาะ หากวันนี้เขาปิดแท่งแดงที่ต่ำกว่านะครับ เขาก็จะเป็นรอบสัญญาณฝั่งขาลงตามระบบของเรานี่เองนะครับ เมื่อวานนะฮะเราวิเคราะห์บอกว่ามีโอกาสจะลงได้อีกหนึ่งชุด แต่เปอร์เซ็นต์การลงนั้นจะมีไม่เยอะนะ ผลปรากฏว่าก็เป็นไปตามที่เราคาดการณ์จริงๆนะครับ ปิดแท่งแดงแท่งที่ต่ำกว่าไป แล้วก็เป็นการจบรอบสัญญาณชุดก่อนหน้านี้นะครับ ส่วนในวันนี้นะครับ ในระยะใกล้บอกว่าขอพักตัวอยู่บริเวณนี้ก่อน อาจจะติดนะฮะ อาจจะติดแนวจิตวิทยาด้วยนะครับ ก็คือเส้นสีแดงของเรา อันนี้ไม่เอานะ อันนี้เป็นเส้นเทรนด์นี่เป็นเส้นสมมุตินะฮะ นะฮะ เป็นเส้นแนวจิตวิทยาของเราเป็นเส้นสีแดงนี้นะครับ บอกว่านะครับนะฮะ เหมือนไม่อยากจะลงต่อเพราะว่ากำลังจะติดอยู่นะครับ แต่เราจะสังเกตเห็นได้ว่านะครับ เขากลับตัวในโซน super oversold ก็หมายความว่านะครับ มีแรงขายมากเกินไปและยังจะขายเพิ่ม เราก็จะสันนิษฐานและคาดการณ์ว่านะครับ มีโอกาสที่จะทำ lower low นะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นจะต้อง ใช้เวลาในระดับหนึ่งเลยทีเดียวนะครับ ส่วนสัญญาณโมเมนตัมระยะกลางนะครับ เขาเป็นโมเมนตัมฝั่งขาขึ้นนะฮะ แต่ตอนนี้กำลังหดตัวกลับมาศูนย์นั่นก็หมายความว่าเป็นการพักตัวของฝั่งขาขึ้นนั่นเองนะฮะ ส่วนตลาดนะครับ ตลาดก็ยังคงมีการซื้อขายในระดับที่แข็งแรงนะครับ แรงขายนะฮะ อยู่ในโซนที่เรียกว่าเกือบเกือบแข็งแรงแล้วนะครับ แต่ก็ย่อตัวลงมานะครับ ส่วนแรงซื้อนั้นนะครับ ยังคงอยู่ในโซนที่เรียกว่าอ่อนแรง เราก็พอจะสรุปใน time frame ที่ Daily ว่านะครับ รอบสัญญาณที่เกิดตามระบบตามระบบนั้นนะครับ เป็นการจบรอบสัญญาณชุดก่อนหน้านี้เท่านั้นนะครับ จะต้องรอ confirm ก่อนถึงจะมีโอกาสที่จะ เดินทางนะครับ เดินทางหมายถึงว่าย่อตัวลงมาเป็นรอบสัญญาณฝั่งขาลงแล้วนะครับ ลักษณะการเคลื่อนที่ของกราฟโดยรวมก็ยังคงอยู่ในกรอบที่เป็น sideway เหมือนเดิมนะครับ เมื่อในระยะใกล้นะครับ บอกว่าขอพักตัวอยู่บริเวณนี้ก่อนนะครับ ก็จะส่งผลไปใน time frame ที่เล็กลง เรามาดูใน time frame ที่ สี่ ชั่วโมงนะครับ รอบสัญญาณที่เกิดตามระบบของเรานั้นเป็นรอบสัญญาณฝั่งขาลงนะฮะ ตอนนี้เดินทางมาแล้ว สิบสี่ แท่งก็ประมาณ ห้าพัน กว่าจุดนะฮะ เมื่อวานนะฮะ เราวิเคราะห์ไปตรงนี้ <coughs> บอกว่านะครับ เขาขอพักตัวอยู่บริเวณนี้ก่อนแต่เขาทำซูเปอร์ทิ้งไว้นะครับก็คือมีโอกาสที่จะทำ lower low นะฮะเราจะสันนิษฐานตรงนี้ว่ามีโอกาสที่จะทำ lower low และก่อนที่จะทำ lower low เขาขอพักตัวอยู่สักนิดนึงก่อนนะผลปรากฏว่าก็เป็นไปตามที่เราคาดการณ์จริงๆนะครับพักตัวนิดเดียวแล้วก็ย่อตัวลงมานะครับส่วนในวันนี้นะครับในระยะใกล้บอกว่าขอพักตัวอยู่บริเวณนี้ก่อนหรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าเป็นเบรกเด้งนะครับนะฮะก็คือการเบรกนั่นเองนะฮะเบรกของกราฟนะครับขึ้นมานิดนึงนะฮะขอยังไม่จบเบรกนะฮะขอรอให้เขาจบเบรกให้ชัดเจนก่อนแล้วมีโอกาสที่จะเดินทางต่อนะครับส่วนสัญญาณโมเมนตัมระยะกลางนั้นเขาเป็นโมเมนตัมฝั่งขาลงชัดเจนนะฮะเป็นโมเมนตัมฝั่งขาลงชัดเจนเลยทีเดียวนะครับส่วนตลาดนั้นนะฮะตลาดมีการซื้อขายในระดับที่รุนแรงนะครับแรงขายนะฮะอยู่ในโซนที่เรียกว่าแข็งแรงนะครับและมีแนวโน้มว่าจะลดลงอันนี้เราก็พอจะสรุปได้ตั้งแต่เมื่อวานแล้วว่าเกิดจากนะครับ supply effective expansion นั่นเองนะฮะส่วนแรงซื้อนั้นนะครับยังคงอยู่ในโซนที่เรียกว่าอ่อนแรงเราก็พอจะสรุปใน time frame ที่ สี่ ชั่วโมงว่านะครับรอบสัญญาณที่เกิดตามระบบนั้นเป็นรอบสัญญาณฝั่งขาลงนะครับในระยะใกล้ขอพักตัวอยู่บริเวณนี้ก่อนแล้วมีโอกาสที่จะเดินทางต่อนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นจะต้องใช้เวลานิดนึงเพราะว่านะฮะตลาดเขาค่อนข้างจะโอเวอร์เยอะไปแล้วนะครับทีนี้นะฮะเรามาดูใน time frame ที่ หนึ่ง ชั่วโมงบ้างนะครับรอบสัญญาณที่เกิดตามระบบนั้นนะครับเป็นรอบสัญญาณฝั่งขาลงตอนนี้จบรอบสัญญาณนะครับตามระบบทำให้รอบสัญญาณนี้เดินทางมาแล้วห้าสิบสองแท่งนะครับ ประมาณ ห้าพัน กว่าจุดนะครับราคาที่ดีที่สุดก็อยู่สักประมาณ หกพัน กว่าจุดนะครับแบบนี้ เมื่อวานนะฮะเราวิเคราะห์ตรงนี้นะครับเราก็บอกว่าขอพักตัวอยู่บริเวณนี้ก่อนสักแป๊บหนึ่งแล้วมีโอกาสที่จะเดินทางต่อนะครับผลปรากฏว่าเป็นไปตามที่เราคาดการณ์จริงๆนะครับส่วนในวันนี้นะครับในระยะใกล้บอกว่าเหมือนไม่อยากจะขึ้นต่อนะครับกำลัง confirm ว่าอยากจะลงนะฮะกำลัง confirm ว่าอยากจะลงแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นจะต้องรอให้เขาเคลียร์อีกสักแท่งสองแท่งให้ชัดเจนก่อนนะครับแล้วมีโอกาสเนาะนะฮะส่วนสัญญาณโมเมนตัมระยะกลางนะครับเขาเป็นโมเมนตัมฝั่งขาลงนะฮะแต่ตอนนี้กำลังหดตัวกลับหาศูนย์นะฮะนั่นก็หมายความว่าเขากำลังพักตัวอยู่นะครับอาจพักตัวแรงค่ะพักตัวแรงนะครับเขาก็จะเป็นรอบสัญญาณฝั่งขาขึ้นเล็กๆอยู่บริเวณนี้ก่อนนะครับอาจจะขยับขึ้นมาอยู่แถวๆแนวเส้นจิตวิทยาสีน้ำเงินเนี่ยนะครับนะฮะที่เต็มที่นะนะเต็มที่ถ้าถ้าเขาเบรกไม่แรงนะฮะเขาก็อาจจะเป็นรอบเล็กๆหรือว่าเป็น sideway แล้วมีโอกาสที่จะเดินทางต่อแบบนี้นะครับส่วนตลาดนะฮะตลาดยังคงมีการซื้อขายในระดับที่แข็งแรงนะครับแรงซื้อนะฮะอยู่ในโซนที่เรียกว่าก่อตัวและมีแนวโน้มว่าจะลดลงนะครับนะฮะ แรงซื้ออยู่ตรงไหนแรงซื้ออยู่ตรงเขาเบรกนี่แหละฮะแรงซื้อนะแล้วแรงซื้อที่แท้จริงไหมนะครับแรงซื้อที่แท้จริงก็มีนิดนึงนะส่วนใหญ่ก็จะเป็นแรงขายนะครับนะฮะอยู่ในโซนที่เรียกว่าอ่อนแรงและมีแนวโน้มจะลดลงก็คือมีการปิด position ของฝั่ง sell ตั้งแต่ตรงนี้ลงมานะครับตั้งแต่ตรงนี้ลงมานะฮะบริเวณนี้นะครับแล้วก็ตรงนี้ก็จะมีฝั่ง buy บ้างนะครับแล้วก็ที่ทำให้เกิดแรงเบรกนี้ก็คือการลดลงของฝั่ง sell นะครับแต่ก็ยังอยู่ในแดนบวกนะครับส่วนฝั่ง buy มีไหมฝั่ง buy มีนะครับมีการเปิด position ฝั่ง buy แต่ยังอยู่ในแดนลบเพราะว่าลักษณะโดยรวมเขาเป็น pattern trend ขาลงนะครับแรงขายจะมากกว่าแรงซื้อดังนั้นนะครับเรื่องกลไกเบื้องต้นของตลาดจะต้องเข้าใจกลไกพื้นฐานด้วยนะครับเราก็พอจะสรุปใน time frame ที่หนึ่งชั่วโมงว่านะครับรอบสัญญาณที่เกิดนั้นตามระบบนะฮะเป็นการจบรอบสัญญาณชุดก่อนหน้านี้เท่านั้นในระยะใกล้อาจพักตัวอยู่บริเวณนี้ก่อนแล้วมีโอกาสที่จะเดินทางต่อแต่การเดินทางต่อครั้งนี้คงจะไม่ยาวเหมือนวันก่อนแล้วนะครับอาจจะเป็นการเป็นการย่อตัวลงสั้นๆเท่านั้นนะครับเป็นการพักตัวแบบสั้นๆเท่านั้นนะหรือว่าจะเดินทางได้อีกไม่เยอะเพราะว่านะครับตรงนี้จะเริ่มเริ่มอยู่ปลายปลายเทรนชุดนี้แล้วนะครับใครเรียนไปแล้วนะอย่าลืมนะฮะเรื่องความสัมพันธ์ระหว่าง time frame นะครับตรงนี้ก็เหมือนจะอยู่ปลายปลายเทรนที่เดินทางชุดนี้ชุดนี้เทรนชุดนี้เดินทางมาตั้งหลายวันแล้วนะครับแบบนี้นะฮะใจเย็นๆนะครับไม่ต้องรีบนะฮะใช้ระบบที่ตัวเองถนัดนะครับสำหรับผู้ที่สนใจก็สามารถทักทายกันมาได้นะครับสำหรับปัจจัยกระทบค่าเงินวันนี้นะครับก็จะเป็น ปัจจัยกระทบฝั่งดอลลาร์นะครับก็จะเป็น จี ดี พี นะ จี ดี พี ที่แรงๆเนาะ จี ดี พี ก็ประจำ quarter เนี่ยนะครับประจำไตรมาสนี้ก็ส่งผลให้นะครับค่าเงินดอลลาร์อาจจะแข็งค่าขึ้นนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็จะมี อัตราการจ้างงานนิดหน่อยนะครับแต่ก็ไม่เยอะนะครับตัวเลขไม่ต่างกันมากนะครับส่วนใหญ่ก็จะเล็งไปเรื่องของ จี ดี พี ซะมากกว่านะครับดังนั้นนะครับ ตัวเลขที่คาดการณ์กับทางเทคนิคนั้นนะครับส่งผลนะฮะก็เรียกส่งผลนะครับก็เป็นไปในทางเดียวกันดังนั้นนะครับเราจะวางแผนเทรดในโซน supply zone ใน time frame ที่หนึ่งชั่วโมงแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับจะต้อง money management ด้วยนะครับสำหรับ money management ใน time frame ที่หนึ่งชั่วโมงวันนี้นะฮะก็อยู่สักประมาณ แปดถึงเก้าพัน จุดเลยทีเดียวนะครับค่อนข้างจะเยอะนะครับหรือว่าประมาณหมื่นหนึ่งนะครับใน time frame ที่หนึ่งชั่วโมงนะครับถ้าเทรด time frame อื่นก็เปลี่ยน money management เปลี่ยนการบริหารพอร์ตเป็นไปตาม real time หรือว่าไปตามการเคลื่อนที่ของกราฟนะครับเรียนไปแล้วนะครับสำหรับผู้ที่สนใจนะฮะเรามีเรียนกลุ่มออนไลน์กันวันที่สี่ที่ห้าธันวาคมนะครับก็สามารถทักทายกันมาได้นะครับท่านที่เคยลงเรียนแล้วก็ confirm การลงทบทวนได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีนะครับ